เตรียมยกเครื่องครั้งใหญ่ ปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุล รองรับการแข่งขันทุกระดับ เมื่อเร็วๆนี้ นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต นางรัชดาพรโออิน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต และนายดำรงชัยเสนา ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ร่วมลงพื้นที่สนามกีฬาสุรกุลจังหวัดภูเก็ต เพื่อวางแผนเตรียมปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุล เพื่อยกระดับมาตรฐานทั้งระบบ โดยวางแผนปรับปรุงทั้งในส่วนของสนามหญ้าที่ใช้ในการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งปัจจุบันทรายและดินรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาฝนตกทำให้สนามเป็นโคลน บางจุดเป็นหลุม นอกจากนั้นยังวางแผนเพื่อปรับปรุงลู่วิ่ง การทาสีอัฒจันทร์ใหม่ ระบบไฟฟ้าส่องสว่างและห้องน้ำทั้งหมด นายเรวัตกล่าวว่า ในวันที่ 27 ธันวาคม 2566 อบจ.ภูเก็ตจะนำเรื่องการปรับปรุงสนามเข้าแผนของอบจ.และนำเข้าสู่สภาในช่วงกลางเดือนมกราคม 2567 เพื่อขอใช้งบประมาณในการปรับปรุงสนาม หลังจากนั้นเมื่อมีประกาศร่างเรื่องของการปรับปรุงพัฒนา เพื่อนำสู่การประกวดราคา คาดว่าในเดือนเมษายน 2567 จะสามารถเปิดปรับปรุงซ่อมแซมสนามทั้งหมด โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 12 เดือน ซึ่งก่อนปิดปรับปรุงสนาม ทางอบจ.ภูเก็ตจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบล่วงหน้า และจะมีการแข่งขันวงโยธวาทิตของโรงเรียนต่างๆ ที่สนามกีฬาสุรกุลแห่งนี้อบจ.ภูเก็ตเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นพัฒนาเรือนจำเก่าเป็นสวนสาธารณะ สร้างปอดและเพิ่มพื้นที่สีเขียวรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้เมืองภูเก็ต เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็น โครงการจ้างออกแบบก่อสร้างเพื่อพัฒนาและอนุรักษ์พื้นที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตแห่งเดิมให้เป็นสวนสาธารณะ โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน พร้อมด้วยนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการอบจ.ภูเก็ต ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนเข้าร่วม ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ในการพัฒนาพื้นที่เรือนจำเก่าภูเก็ตเป็นสวนสาธารณะ ทั้งนี้เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตได้มอบหมายให้อบจ.ภูเก็ตดำเนินการออกแบบและก่อสร้างสวนสาธารณะ โดยนำพื้นที่เรือนจำเก่าภูเก็ต ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครภูเก็ต เนื้อที่ประมาณ 33 ไร่เศษ เป็นสวนสาธารณะ อบจ.ภูเก็ตจึงได้ว่าจ้างบริษัทสถาปนิกชุมชนและสิ่งแวดล้อมอาสมศิลป์จำกัดทำการศึกษาออกแบบเพื่อพัฒนาพื้นที่เรือนจำเก่าภูเก็ต เป็นพื้นที่สวนสาธารณะในกลางเมือง เปิดสู่การเรียนรู้เสริมสร้างความเข้าใจในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคุกและเมืองภูเก็ต เป็นสถานที่พึ่งพิงทางใจ สร้างเสริมประเพณีกิจกรรมท้องถิ่นและจิตวิญญาณ เพื่อให้เป็นพื้นที่สันทนาการ พบปะสังสรรค์ เสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ของชุมชนเมือง รวมไปถึงส่งเสริมสุขภาพคนเมือง และเชื่อมโยงกับบริบทพื้นที่สีเขียวโดยรอบ ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใจกลางเมือง เพื่อเกิดเป็นสวนสาธารณะของชาวภูเก็ตอย่างยั่งยืน โดยภายในโครงการนั้นกำหนดพื้นที่ออกเป็น 6 โซน ประกอบด้วยทางเข้าหลักที่จอดรถเพื่อรองรับรถของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในย่านเมืองเก่าภูเก็ต อาคารพิพิธภัณฑ์ อัฒจันทร์กลางแจ้ง สนามเด็กเล่น ศาลาอเนกประสงค์ เจดีย์บรรจุพระธาตุ ลานทักษิณาวัตร พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง สวนนิเวศ สนามเทนนิส ศาล พระพุทธรูป จุดชมวิว ทางเดินธรรมชาติ ทางลาดเอียง ที่ออกกำลังกายในร่ม และที่จอดรถจักรยานยนต์เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ประชาชนที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ เห็นด้วยที่จังหวัดภูเก็ตและอบจ.ภูเก็ตจะพัฒนาพื้นที่เรือนจำเก่า เป็นสวนสาธารณะ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสถานที่ออกกำลังกายให้ประชาชนชาวภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ตกล่าวว่า วันนี้บริษัทเอกชนได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นถึงรูปแบบของโครงการ ซึ่งการพัฒนาพื้นที่เป็นสวนสาธารณะนั้น นอกจากจะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย สร้างเสริมสุขภาพให้กับคนในภูเก็ตแล้ว ยังเป็นพื้นที่ที่คนภูเก็ตทุกช่วงวัย สามารถมาทำกิจกรรมต่างๆได้ รวมไปถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองภูเก็ต Kick Off แล้ว อบจ.ภูเก็ตร่วมจัดโครงการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 รวมพลังสตรีภูเก็ตตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จากวันพ่อถึงวันแม่ ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ อาคาร 2 อบจ.ภูเก็ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เริ่ม Kick Off โครงการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวมพลังสตรีภูเก็ต ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จากวันพ่อถึงวันแม่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นจังหวัดแรกที่ภูเก็ต เพื่อให้ผู้หญิงได้เข้าถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ฟรี โดยมีนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข รักษาราชการแทนอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานเปิดโครงการ มีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต เจ้าหน้าที่อสม.เข้าร่วม และมีหน่วยงานร่วมดำเนินการได้แก่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขตสุขภาพที่ 11 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 11/1 ภูเก็ต โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด เพื่อให้สตรีไทยมีสุขภาพดี ปลอดจากมะเร็งปากมดลูก เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งด้านการดูแลสุขภาพประชาชน ส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย นายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ตกล่าวว่า อบจ.ภูเก็ตมีนโยบายระบบบริการสาธารณะด้านสาธารณสุขของเมืองปลอดภัย Safety Cities สอดคล้องกับคำว่า Healthy Cities ขององค์การอนามัยโลก หรือเมืองสุขภาพดี โดยมีระบบการดูแลสุขภาวะของประชาชนที่ดี และมีระบบบริการรักษาพยาบาลที่เหมาะสม ตอบสนองนโยบาย Quick Win ของกระทรวงสาธารณสุข ยกระดับระบบเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพให้ทันสมัย ทันเวลา จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการคัดกรองสุขภาพสตรี โดยเฉพาะการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จึงจัดโครงการในครั้งนี้ ภายใต้กรอบความร่วมมือพหุภาคี ความร่วมมือที่ไร้รอยต่อ ภูเก็ตรวมใจ ไร้มะเร็งปากมดลูก